แม้จะอยู่ในช่วงใกล้เรียนจบแต่ว่าที่คุณหมอหนุ่มอย่างริทเรืองฤทธิ์ก็ยังมีเวลาว่างมาชวนเพื่อนซีพิธีกรรายการ ONE บันเทิงอย่างหนุ่มแมนณัฐวุฒิมาร่วมหุ้นลงขันด้วยเงินกว่า 7 หลัก ลุยธุรกิจร้านกาแฟในชื่อ CREADZCAFE ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ทั้งคู่ทุ่มเททำออกมาด้วยตัวเองทุกกระบวนการ โดยทั้งคู่ยังได้คิดค้นเมนูที่เป็น signature เฉพาะอย่าง CREADZCAFE ที่มีทั้งรูปแบบร้อนและเย็น ซึ่งเป็นการผสมผสานรสชาติระหว่างกาแฟและโกโก้ แถมยังได้กลิ่นหอมของคาราเมลอีกด้วยค่ะ
เราชิมกันอยู่นาน มีบางคืนแบบตี
โอ้
5ยังไม่ได้นอน
อยากจะบอกว่าคือเบื้องหลังการทำงานคือพวกเราทำกันคือกลางวันจะไม่ว่างกันนะฮะและต้องนัดทำกันประมาณแบบหลัง6
เออ
โมงทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยพอทำปุ๊บเนี่ยก็ชิมอ่ะแล้วกินอยู่อย่างนั้นแหละพี่ถึงจะกินแก้วละคำสองคำก็ช่างแต่มันหลายแก้วมากกินกินกินสุดท้ายตาค้างไม่ได้นอนกันประมาณหลายวันมากร้านเรานะฮะก็คือคนก็จะถามว่าทำไมต้องชื่อ
ใช่ครับ อืม อ่า ใช่ ครับ
CREADZCAFE
อืม
เราก็อยากจะถามท่านผู้ชมกับว่าแล้วทำไมเราต้องเครียดร้านเราเป็นเหมือน home เป็นเหมือนบ้านของคุณที่แบบว่ามีมุมให้คุณพักผ่อนได้ทุกมุมการที่มาร้านเราก็คือพนักงานเป็นกันเองต้องบอกว่าพนักงานของเราหน้าตาดีและเป็นกันเองมากครับ
ถูกต้องก็
ใช่ครับอยาก
เป็นเหมือนเป็นมุมครัวคืออยากทานอะไรรสชาติแบบไหนสั่งได้เลยเราทำให้
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ซึ่งในวันเปิดร้านอย่างเป็นทางการก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซีดีกันทีตั้มวราวุธ โดมจารุวัฒน์และแก้มวิชญานี ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหน ต้องมาลองลิ้มชิมรสกันด้วยตัวเอง CREADZCAFE ตั้งอยู่ที่ริมถนนเพชรบุรีปากซอย 38/1 ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ